โอเคสวัสดีครับ อยู่กับอาจารย์ลักษณ์นะครับอ่ะเดี๋ยวความรู้มาฝากกันนิดนึงในเรื่องของ การกระจายความเสี่ยงเนาะคราวที่แล้วนะครับ เรามีคลิปสั้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ตัวพูดถึงการกระจายความเสี่ยงไปแล้วนะครับ ให้เข้าใจว่าเอ้ยทำไมต้องกระจายความเสี่ยง แต่ไม่ได้บอกวิธีเนาะวันนี้จะมาบอกวิธีแล้วก็ตัวอย่างเนาะ อย่างล่าสุดเลยนะผมเอาข่าวมาให้กับเพื่อนๆได้ดูด้วยนะฮะมันก็คือเรื่องของBank of America นะครับเขาออกมา ทำสถิติตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ย มันมีความผันผวนเนาะแล้วก็ตลาดหุ้นโลกก็ลงแบบพักฐานอะไรกันก็ว่ากันไปเนาะครับ เขาทำการประเมินนะครับว่าเอ้ยแล้วตอนนี้นักลงทุนเนี่ย มีความกังวลในเรื่องของอะไรมากที่สุดนะครับ 55% นะครับสำหรับ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงที่สุดนะครับเลยนะครับ สำหรับการทำการสำรวจครั้งนี้เนี่ยก็คือเรื่องของสงครามการค้านะครับ trade war นั่นเองนะครับก็ทำให้เกิดเอ้ยคนก็แบบเอ้ยมันจะมี ทำให้เศรษฐกิจถดถอยไหมอะไรนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับอันดับที่2คือเรื่องของเงินเฟ้อนะฮะ นะครับ มันอาจจะทำให้เอ้ยโอเคถ้าขึ้นภาษีเนี่ยเงินเฟ้อมันอาจจะสูงขึ้นนะอาจจะกังวลเรื่องเฟดต่อนะฮะเป็นภาพนั้นก็คือ 19% นะครับอันดับที่3นะฮะกังวลในเรื่องของ Dogecoin ทำให้เศรษฐกิจถดถอย 13% อันนี้ก็ดูจะแปลกๆมานิดนึงนะฮะนะครับ อันดับ4นะครับ geopolitics risk นะครับก็คือประเด็นในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะครับ 4% นะครับอันดับที่5ก็คือ AI bubble 2% นะครับแล้วก็อันดับที่6นะครับยุโรปเนี่ยก็ เสริมกองทัพนะฮะในเรื่องของสงครามเนาะก็อีก 2% นี่คือความ ที่นักลงทุนกลัวนะ ในช่วงนี้ที่ทำให้ตลาดมีความกังวลคราวนี้เมื่อมันเป็นความเสี่ยงนะกลยุทธ์นะครับที่ จะทำให้นักลงทุนเนี่ย เขาเรียกว่าลดความเสี่ยงตรงนี้ได้ก็คือในเรื่องของการทำการกระจายความเสี่ยงนะฮะ ทุกคนก็น่าจะรู้นะฮะบางท่านถ้าเป็นมือใหม่ก็อาจจะไม่คุ้นคำศัพท์นี้ก็คือเรื่องของการจัดพอร์ตนะครับ Asset Allocation นะครับ คราวนี้เนี่ย การจัดพอร์ตเนี่ยนะฮะมันตามทฤษฎีมันก็จะมีอยู่3แบบด้วยกันนะครับแบบ conservative นะครับเน้นความปลอดภัยเนาะก็จะเน้นนะครับเป็นแบบสัดส่วนที่ fix นะแต่เราไปใช้จริงๆเราอาจจะไม่ได้ fix ขนาดนั้นก็ได้นะแต่อันนี้เป็นโมเดลนะครับก็อาจจะ ถือหุ้น 30% จัดพอร์ตแบบ 30% นะเป็นหุ้นนะครับตราสารหนี้ 70 นะนี่คือแบบ conservative เลยนะกลัวความเสี่ยงมากคือถ้าเห็นแล้วว่าเฮ้ยความเสี่ยงมันสูงขนาดนี้เราจัดแบบนี้นะครับ 2แบบ balance นะฮะแบบสมดุลก็คือ หุ้น50ตราสารหนี้50ครับเนาะ3แบบ aggressive เลยนะครับเน้นผลตอบแทนนะหุ้น70นะครับตราสารหนี้30ซึ่ง ทำไมต้องเป็นหุ้นแล้วก็ตราสารหนี้เนาะก็คือ หุ้นเป็นตัวแทนที่ถ้าเราไปดูสถิติก็คือมันสามารถสร้างผลตอบแทนได้สูงนะครับและในขณะเดียวกันก็มีความเสี่ยงที่อาจจะติดลบลงมาแรงก็ได้นะครับส่วนตราสารหนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ ให้ผลตอบแทนได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เหวี่ยงเท่านะไม่ได้เหวี่ยงเท่าตลาดหุ้นมันก็เอามา blend กันเพื่อเป็นการจัดพอร์ตนะครับแต่บางท่านก็อาจจะใช้ เป็นอย่างอื่นก็ได้นะไม่จำเป็นจะต้องเป็นหุ้นหรือตราสารหนี้ขึ้นอยู่กับ คุณศึกษาสินทรัพย์นั้นมาดีพอและดูความเหวี่ยงที่ทำให้พอร์ตของเราเนี่ย มันรับได้ตามความต้องการหรือตามความวัตถุประสงค์ของเรานะฮะประมาณนี้นะครับคราวนี้ จะพูดอีกอันนึงนะครับที่เป็นความรู้เนาะก็คือเรื่องของ เรารู้แล้วว่ามันเป็นการจัดพอร์ตมี3แบบนะ conservative แบบ balance แบบ aggressive เนาะนะครับคราวนี้มันจะมีวิธี การ เป็นกลยุทธ์นะกันเป็นกลยุทธ์ในการอ้าวแล้ว ถ้าเราเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่า มันจำเป็นไหมล่ะที่ต้อง conservative ตลอดเวลานะ จำเป็นไหมล่ะที่จะต้อง aggressive ตลอดเวลาต้องบอกว่าไม่นะครับบางท่านก็อาจจะใช้ สิ่งที่เรียกว่าการดูสภาวะตลาด นะครับปรับลดปรับเพิ่มนะครับอันนี้เขาเรียกว่า tactical asset allocation ดูตลาดไปด้วยวิเคราะห์ตลาดไปด้วยเฮ้ยตลาดไม่ดีเราเอ้ยปรับมาเป็น balance หรือว่าเป็น conservative นะครับอย่างที่2เลยนะครับเป็น strategic asset นะฮะหรือเขาเรียกว่า ตัว SAA เมื่อกี้ไอตัว tactical asset allocation เนี่ยเขาเรียกว่าย่อสั้นๆว่า TAA นะครับ ก็คือตัวกลับไปที่ตัว strategic asset allocation นะก็คืออะไรครับคือการกำหนดสัดส่วนการลงทุนแบบระยะยาวเลย แบบวางแผนแบบยาวๆไม่มีการปรับเปลี่ยนอาจจะวางแผนเป็นปีนะก็คือเฮ้ยกำหนดเป้าหมาย เฮ้ยฉันจะจัดแบบผมมองแล้ว ว่า เศรษฐกิจแบบนี้นะความผันผวนของคุณทรัมป์มาเนี่ย4 ปีเนี้ยผมจะจัดแบบ balance แล้วค่อยมาปรับใหม่พอถึงเป้าหมายเรามาประเมินแล้วเราก็มาปรับใหม่กันอีกครั้งหนึ่งแบบเนี้ย ก็สามารถทำได้อันนี้คือ เป็นความรู้นะครับคู่การลงทุนนะฮะก็ฝากกันไว้นิดนึงนะครับคอนเซปต์ของเรานะฮะ ให้ความรู้ คู่ใส่ใจลงทุนได้ไม่ทิ้งกันนะฮะฝากกันไว้นิดนึงนะครับก็ยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าจะเอาความรู้ดีๆสำหรับเรื่องของการลงทุน ในกองทุนรวมมาฝากกันอีกครั้งนะครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ